ไม่จบไม่สิ้นจริงๆนะ อู้ ทุกคน สุดสุดสุด โอ้โห แทบล้างกระดาน อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมไก่แจ้นะคะทุกคนมา อุ้ย bet คือแบบ <laughs> ตกใจมากทุกคนนะยี่สิบแปดพอแล้วกันนะคะ มาหมุนก่อน สามสิบที ดูอาการพี่ไก่ก่อนนะคะทุกคนวันนี้ เหมือนจะโมโห <laughs> ดูสิ ยังไงทุกคน หืม อ่ะ ได้ลุ้นต่อ เข้าไหมล่ะ เข้าเลยก็ได้นะคะ ไม่ติดไม่ติด ว้า ได้ลุ้นต่อทุกคนเป็นไง ยังไงคะ ฟรีเกม เอื้อ <laughs> ทุกคน ไม่จบไม่สิ้นนะคะ ทุกคนไม่จบไม่สิ้น เข้าไหม ไม่เข้านะทุกคน รู้อยู่แล้วแหละทุกคน ได้มาเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ เพราะแบบเราเพิ่งเข้าเล่นนะคะ โอ้โอ ทุกคนคูณแบบกระหน่ำ summer sale มาก สุดยอด ได้มาอีก สองพันสองร้อยห้าสิบสอง นะคะ ทุกคนสุดจัดค่ะ บอกเลยวันนี้พี่ไก่น่าจะลมณ์ดีแล้วแหละ <laughs> ตอนแรกเหมือนแบบโมโหไหม คูณห้าไปแล้วค่ะ ตอนนี้คูณหก ไม่คูณนะทุกคน ได้แค่ห้า โอเค ได้มา สองพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะ ทุกคน หกสิบ สตางค์ด้วยนะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวขอเพิ่มบิด <laughs> เพิ่มเบียดเฉยเลย เพิ่มบิดหน่อยนะคะ เบ็ด เบ็ด <laughs> ทุกคนลิ้นพันแบบว่าไม่จบไม่สิ้นจริงๆนะ อู้ ทุกคนเขาบอกแล้วว่าลิ้นพันมันจะนำโชคนะจริงๆ มันจะเรียกโชค เป็นไง ได้มาเลยจุกๆ หมื่นสี่อ่ะทุกคน บอกเลย อยากลิ้นพันสักแบบว่าตลอดเลย <laughs> จะได้เรียกโชคนะคะ โอ้โอ พี่ไก่มา นั่นแหละ อื้อหือ สวยมาก ตึงตึง อุ้ยได้มาอีก เจ็ดพันสาม มาทุกคน แต่ละดอกคือแบบสุดจัดอะ มีแต่ดอกแบบว่าปังๆนะทุกคน เอาดีๆ ปังไม่ไหว ตึงตึงตึง ได้มาอีก หกพันหนึ่ง นะคะ โอ้ย น่ารัก <laughs> เอมา เอมาช่องแรกสิช่องสาม โหทุกคน ความไหลตอนนี้ก็คือแบบดูไม่ทันเลยนะแบบไหลแบบ ไหลแบบเป็นสายน้ำอุ้ย scatter จะเข้าอีกแล้ว ทุกคน ลุ้นสิตื้อดื้อหือไม่เข้านะคะหลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะ <laughs> ได้มาหนึ่งหมื่นนะคะทุกคนดอกเมื่อกี้ แต่พี่ไก่เนี่ยหลายรอบแล้วนะ หยอกกันแบบนี้ อุ๊ยเอมาช่องสามสวยทุกคนหูไก่ขาวด้วย สุดยอดมากทุกคนดอกเมื่อกี้ ห้ามกระพริบตานะบอกเลยทุกคนเดี๋ยวพลาดช็อตเด็ดนะคะได้มาอีกหมื่นสี่ทุกคน เอาจริงๆ free game ก็ไม่ต้องเข้าแล้วก็ได้แบบว่า <laughs> ข้างนอกคือไหลดีมากทุกคนนะเดี๋ยวเปลี่ยน bet ไปด้วยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบนะจ๊ะ ลุ้นต่อทุกคนลุ้นต่อ ตอนนี้แบบว่างบเริ่มมาแล้วทุกคน <laughs> ใจเริ่มกล้าที่จะแบบว่าเพิ่ม bet ละ แล้วเล่นตามงบประมาณนะคะทุกคนแล้วก็ได้แล้วก็รีบพอด้วยนะคะต้องมีสติ นิดนึง อีกแล้วพี่ไก่เอายังไง <laughs> เห็นไหมบอกแล้วแบบว่าคิดไว้แล้วทุกคนว่าแบบคงไม่เข้าหรอกได้มาอีก เก้าพัน นะคะลุ้นลุ้นแตกนอกเอาแล้วกันนะทุกคน พอรู้สึกว่าข้างนอกมันก็ไหลดีแล้วนะใช่ไหม แล้วแต่อารมณ์เขานะคะบอกเลยว่าเดาใจไม่ถูก <laughs> แต่วันนี้เวลานี้ทุกคนคือแบบ เข้าหนักมากตอนนี้ ได้มาอีก สามพันหกร้อย นะคะพี่ไก่ดูดิ ดูพี่ไก่มองหน้ากัน <laughs> จะตีกันแล้วนะคะทุกคน อือหือ อือหือทุกคน สุดสุดสุด โอ้โหแทบล้างกระดาน อุ้ย ทุกคนดอกเมื่อกี้โอ้โหพอเลยวันนี้ทะลุเป้าทุกคนได้มาอีกหมื่นแปด เกินคาดค่ะทุกคนเข็มขัดสั้นเกินไปนะคะมันเกินคาด <laughs> โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย